ขนาดอยู่รอบนอกนะมันจะกระโดดแอบแทงซ้ายแอบแทงขวาเลย เออให้แตกแยกกัน นะยุยงให้แตกแยกกันแล้วถ้า ลองสังเกตดู อ่าถ้าใครไม่ทำอะไรหรือยังไงเนี่ยมันก็คอยบอกว่าโอ้ไม่กล้าหรอกใจไม่ถึงโอ้ไม่ทำหรอกคอนเทนต์มันว่างั้นคอนเทนต์อย่างเดียว นะ แค่คอนเทนต์ก็ว่างั้นโอ้โหมันก็จะเป็นการอ่าสุมไฟให้นะครับเออเป็นการ อ่ายุยงให้เขาทำให้เร็วขึ้น เออ เขาจะทำไม่ทำอยู่ที่มันเลยล่ะเออมันคอย จะไปอัดเขาให้เขาทำนะ เออ เสียมเสมอละ มันแน่อยู่แล้ว เสียมไม่เสียมก็ดูฝั่งฝั่งเขาเองก็แล้วกันน่ะตอนนี้มันเหลือใครมันไม่มีใครเหลือแล้วนะ เออที่ว่าเจ๋งๆที่อะไรเนี่ยเขาก็แตกกันไปคนละทิศละทางหมดแล้ว นะ เออบางคนเขาก็จะหนีไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นน่ะนะ คอนเทนต์อ่ามุกตลงตลกไปแล้วนะหนีไปหมดแล้วเพราะอะไรเขาไม่อยากอยู่ฝั่งนู้นหรอกเพราะว่าอยู่ไป มันไม่ได้ได้อะไรทุกอย่าง เออ อยู่ฝั่งเดียวก็ไปแซะกันเองนะ อันนู้นพูดไม่ถูกอันนี้พูดไม่ถูกอ่าไปคอยสอนเขา ใครเขาจะอยู่ได้นะครับเขาอยู่ไม่ได้หรอก นะ แล้วก็พอฝั่งนู้นแตกกันทั่วกันไปหมดแล้วใช่ไหมเออไม่มีใครเกาะกลุ่มกันได้แล้วมันก็ มันก็ย้ายมาฝั่งเรานี่แหละนะครับ คอยเสี้ยมคอยแทงนะครับเอ่อคนนู้นคนนี้ มาเล่นทุกคน ให้แตกแยกกันให้ได้ เสี้ยมให้อัดให้แตกแยกมันก็พูดมันอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวเสี้ยม นะครับชัดเจนอยู่แล้ว เออ คือตราบใดที่มันยัง อ่า มันยังอยู่แบบนั้นน่ะรับรองได้นะมันก็พยายาม สอดไส้นะครับเข้ามาเสียบแทงเรา แอบย่องเข้ามาแล้วก็เอามาปลุกปั่น นะ แล้วก็ ปลอบประโลมคนนู้นนะ แล้วก็ตบหัวคนนี้ก็จะทำอยู่อย่างเงี้ยคนดีๆเขาจะทำไหมถามว่าคนดีๆเขาไม่เคยทำแบบนี้อยู่แล้ว เออ ใช่ไหม รักลูก แต่ทำร้ายแม่อย่างเงี้ย นะคนดีเขาทำไหมเขาไม่ทำ เออเขาไม่ทำอยู่แล้ว แต่นี่มันทำไงแสดงมันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วเออเห็นไหมมันชัดเจนไหม เออมันตีมันตีแม่เข้ามาสองสามปีอ่ะเล่นงานแม่เข้ามาสองสามปี เห็นไหมจนมันพอใจมันหนำใจแล้วมันถึงบอกว่าพอแล้ว กูเลิกพูดแล้ว เออ ใช่ครับผมมัน <laughs> ตัวแสบ ใช่ไหม มันชัดเจนอยู่แล้วถ้าคนดีๆเขาจะทำกันไหมถามแค่นี้เออใช่ไหม บอกว่ารักลูกรักอ่าสงสารนะเออเห็นใจเขาอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไปทำร้ายแม่เขาอะ ทำมาเท่าไหร่แล้วนะ เออแล้ว ตอนหลังก็มาบีบน้ำตานะครับอ่ามาร้องไห้ เสียใจ อ่าที่กระทำไปนะครับซึ้งโอ้โห นะ เออ พี่เจ้าพี่แดงสวัสดีครับผมซึ้ง โอ้โห นะมันน่าเสียใจไหมนะครับ เออเล่นงานเข้ามาเป็นปี แล้วก็มาบีบน้ำตาให้เขาสงสาร เออแล้วทีนี้มาคิดขึ้นได้ว่าพอแล้ว นะพอแล้วไม่ทำอีกแล้วสงสารเขา เออ ต้องสำนึกสลาภาพแล้ว เออความรู้สึกช้าไงนะครับความรู้สึกเขาช้าเออเขาเพิ่งความความรู้สึกอ่า ผิดชอบชั่วดีเพิ่งแล่นเข้ามานะเออ เพิ่งแล่นเข้ามาแต่ก่อนนี้โอ้โหมันตบ เดี๋ยวนี้มันก็ยังตบอ่าลูกๆเขาอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ตบจกนาอยู่ตอนนี้นะครับ เออ นะ หลังจากที่ตบแม่จนงอมพระรามไปแล้วนะครับจนพูดง่ายๆว่า สภาพแย่เลยอ่ะยิ่งกว่าขึ้นไทยไฟมาอีกนะ หนักเลยเล่นงานซะหนักเลยจนจนพอใจแล้วอ่ะ เออตอนนี้ก็ยังตบลูกอยู่เหมือนเดิม นะเห็นไหม เขาถามว่าเขาเขาไปไหนกับครอบครัวนี้ได้ไหมถามว่าเขาหนีจากนี้ไปได้ไหมไม่ได้หรอก แอดกล้าพูดได้เลยไม่ได้ <coughs> เขาจะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ อยู่อยู่แถวแถวนี้ ไปไหนไม่ได้ เหมือนมีเวรมีกรรมกัน เอ่อเหมือนสร้างเวรสร้างกรรมนะครับเอ่อสร้างเวรสร้างกรรมกันมา อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นอยู่กลางคืนอากาศดีมากนะอากาศจะหนาวเลยแค่เปิดพัดลมนี้ต้องห่มผ้านะ อ่าคุณนิติซีนะครับคุณอุบลนะครับสวัสดีครับผม มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ไปสอดทราย การขาย ใช่ครับผม คือเล่นเขาทุกเม็ด ไม่ว่าเขาจะขายของอะไรเนี่ยนะ ก็เล่นเขาอนุนติตำหนิติติงเขาทุกเรื่อง ใช่ไหม จริงๆเขาจะขายในรูปลักษณะไหนก็เรื่องของเขาถูกไหมนะ นะเราเนี่ยเราเราคิดว่าขนาดเราเป็นประเด็นกันเนี่ยเราไม่เคยไปพูดเรื่องของเขาเลยนะเพราะอะไรก็เขาไม่ได้ด่า ช่างใหญ่กับป้าแพงผักแล้วเราจะไปเราจะไปด่าเขาทำไมใช่ไหมเราก็ไม่ได้ด่าเขาอยู่แล้วเราก็เฉยๆ เออแต่ไอแต่อันนี้มันไม่สนใจไงเออกูไม่สนใจอ่ะมันจะเป็นยังไงแต่กูจะเล่นมันตลอดนะ เออเรื่องนู้นมาตำหนิเรื่องนี้มาตำหนินะมันไม่ คือ มันไม่มีกุศโลบายใดๆทั้งสิ้นเออไม่มีจุดยืนของตัวเอง มึงมึงจะเป็นยังไงมึงจะดีหรือไม่ นะ มันก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม เพราะอะไรมันจะไปจากนี่ไม่ได้ไงเออถ้าจะไปจากจากนี่ใช่ไหมมันขอไปโดดต้นยางดีกว่ายังมีโอกาส เออมันว่าอย่างนั้นนะเออถ้าจะไปจากนี่นะ เออโดด ต้นยางเนี่ย นะสักสามครั้งเนี่ยมันบอกว่ายังไงก็ไม่ไป ไปจากนี่ไม่ได้ ไปจากนี่ก็คือตาย อ่าตาย แต่โดดต้นยางมีโอกาสรอด เห็นไหม แต่ออกจากนี่ไม่ได้ออกนี้ตายแน่นอนตายแน่นอนออกจากที่สี่กอหรือจำปาดงเนี่ยสองที่เนี่ยแค่นั้นก็พอแล้วตาย เออมันตายแน่นอน ตายแบบไม่ต้องคิดชีวิตเลยพูดง่ายวัดตัวไว้ได้เลยตายเรียบร้อย เออให้เลือก โดดต้นยางสามครั้งมันเลือกโดดต้นยางดีกว่า อ่าใช่ไหมมันยังมีโอกาสรอดแต่ถ้าออกจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยไม่พูดถึงเนี่ยมันตายแน่นอน เพราะฉะนั้นมันไม่เลือกหรอก เอาจริงๆทุกวันนี้มันหนีจากนี่ไหม แต่ละวันน่ะไม่หนี เออไม่หนี ไม่ออกไปจากไหนเลย ว่าเขาคนโน้นว่าเขาคนนี้ตำหนิเขาคนโน้นคนนี้ แต่ตัวเองทำทุกอย่างทำ คือทำทุกเรื่องที่มันพูดมาที่มันว่าเขานั่นแหละ เหมือนว่าเขาแบบไหนมันก็ทำทุกอย่าง เออว่าเขาโอ้โหหิวคลิปอย่างงู้นอย่างนี้นะโอ้โหตัดเขารัวรัวนะเอาเดี๋ยวก็ลงคลิปเดี๋ยวก็ลงมันก็ลงเหมือนกัน ไม่ได้ต่าง <laughs> เออนะ ไอเราก็ไม่ได้ว่ามันหรอกไอที่มันลงหรืออะไรแต่มันไปพูดเขาแบบนั้นมันเข้าตัวเองไง เออมันเข้าตัวเองไม่ได้มีอะไรมันเข้าตัวเอง ฟังโคกกันเนาะ เออมันคือพูดง่ายๆอ่ะเอาพูดกันตามหลัก มันไม่สามารถจะหนีออกจาก อ่าชุมชนที่นี่ได้บอกกันตรงๆนะครับชุมชนสี่กอหนีไม่ได้หนีออกจากหมู่บ้านนี้ไม่ได้ เออมันต้องพูดถึง อ่า อยากจะรู้เหมือนกันถ้าไม่มีจกนาเนี่ยมันจะพูดถึงใคร อ่ามันก็ต้องไล่ตัวรองลงไปอีกไล่คนรองลงไปอีกมันก็ต้องพูดจนได้ เห็นไหมนะมันหนีจากนี่ไม่ได้ ชีวิตนี้ มันสัมปทานได้แล้วนะมันสัมปทานตรงนี้ได้แล้ว ใช่ครับผม คือเรื่องของมันทั้งหมดทั้งมวลที่มันไปว่าเขาเนี่ย คือตัวเองทำทั้งนั้นเลย <laughs> นะ เอาจริงๆที่มันไปว่าเขาเนี่ยเรื่องลงคลิปเยอะเรื่องอ่าสร้างประดงประเด็นนะครับเรื่องบิดเบือนคำพูด นะ เอ่อเรื่องอะไรอีกอ่ะ เอ่อเรื่องแทงข้างหลัง เรื่องบิดเบือน เรื่องตำหนิติติงเขา อ่านะคนนู้นทำอย่างนี้คนนั้นทำอย่างนั้น มันนี่แหละตัวทำทั้งนั้นเลย ที่พูดขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้พ้นมันสักสักเรื่อง ใช่ครับผมตัวเองตัวเองก็คือเป็นคนที่ทำแบบนี้อยู่แล้วไง มันก็คิดว่าคนอื่นเนี่ยจะทำเหมือนมัน จะ <laughs> ทำเหมือนเหมือนมันที่จะทำอยู่เนี่ยนะ เออดูเอาเองแล้วกันนะครับ ที่มันพูดมาทุกเรื่องทุกราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำขึ้นมาทางนั้นเลยนะเออแล้วมันก็พูดมันถึงพูดได้คล่องไงเพราะมันทำขึ้นมา มันก็ไป เล่นงานคนนี้ ไปพูดเรื่องบนเตียงเขาแบบนี้ไปพูดเรื่อง ใต้เตียงเขาอย่างงู้นอย่างนี้มันพูดเขาทุกเรื่อง เออ นะแล้วเรื่องหยาบคายเนี่ยนะมันก็พูดได้ เห็นไหม มันพูดได้หมด เออหนักมาหนักกลับ โอ้โหนะ เออ แล้วมันก็ยังชมตัวเองนะครับนะ มันนี่สุดยอดแล้ว เออ นะ แต่งนิยายอ่ะมันยิ่งกว่าแต่งนิยายอีกนะครับ พูดง่ายๆว่าคือ มันพูดเนี่ยไม่ได้ดูตัวเองเลยอ่ะนะบอกตรงว่าพูดมาเนี่ยก็ไม่ได้ดูตัวเองเพราะมันเข้าตัวเองทางนั้นไงทุกเรื่อง มันชัดเจนไหมที่พูดแต่ละเรื่องอ่ะแต่ละราวที่ผ่านมาน่ะ เออ มันต่างอะไรกับตัวเองที่ทำอยู่ เออต่างกันไหม เออถ้าตัวเองเนี่ยเข้าวัดเข้าวานะนะแล้วไปว่าคนนู้นเข้าว่าคนนี้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ตัวเองก็เข้าวัดเข้าวาไปนั่งวิปัสสนาไปว่างนั่งฟังธงฟังธรรมอย่างนั้นนะเอออันนั้นเราก็จะเชื่อว่าโอ้คุณไปสอนคนนู้นคุณไปว่าคนนี้แต่คุณไม่ได้ทำแบบเขาอันนี้โอเคเลย นะเราก็ยังพอโอเคอยู่ ถือว่า อ่าคุณ ลดตัวลงมาสอนสั่ง นะแต่นี่ด่าเขา ต่ำตรมอย่างนู้น นะเป็นคนที่เลวอย่างนี้ เออต่ำอย่างนู้นต่ำนี้แต่ตัวเองเนี่ย ไม่ได้ดูตัวเองเหรอ ที่ตัวเองเล่นงานเขาแบบนี้เนี่ยยิ่งกว่าต่ำอีกนะ เขาเรียกว่าชนชั้นจันทาน เออ ถ้าเป็นประเทศอินเดียเขาเรียกว่าชนชั้นจันทานคือว่าต่ำสุดแล้วชนชั้นนี้ เออไม่รู้จะต่ำยังไงแล้ว เออ เขาถึงพูดเขาถึงเปรียบเปยได้ทุกอย่างทุกรูปทุกแนวนะเออบางคนก็เปรียบเปยถึงว่าขยะเปียกก็มีโอ้โห นะโอ้ เออคือมันสุดๆแล้วไม่รู้จะไปเปรียบเทียบอะไรที่มันจะต่ำไปกว่านี้อีก แต่มันก็ไปว่าคนนู้นต่ำ คนนี้ไม่ดีคนนี้โง่นะ เออคนนั้นเลว คนนี้คบไม่ได้คบทำไมอย่างงู้นอย่างเงี้ย มันจะพูดเนี่ยก็คือมันทั้งหมดเลยอ่ะ <laughs> ที่พูดมาเนี่ย เออ อืม